ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถสวยๆ เข้าใหม่มานำเสนอให้เพื่อนๆอีกแล้วนะคะ คันนี้เป็น HRV 1.8 RS ทุกคนคะได้รถสีแดง เบาะภายในก็สีแดงสวยมากๆนะคะ จะบอกว่าคันนี้นะคะ ได้มาก็รถปี 19 วิ่งน้อย 30,000 โลทุกคนค่ะ โอ้โห ที่สุดแล้วนะคะ ถ้าใครเห็นคลิปนี้นะคะ คุณคือคุณโชคดีนะคะ รถปี 2019 วิ่งน้อย 30,000 โลนะคะ ได้รถสวยกริบคุณภาพแบบนี้มาให้เพื่อนๆคะ วันนี้นะคะกับราคาพิเศษเพียง 659,000 บาท ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 12,000 นะคะ เครดิตดีมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่จัดไฟแนนซ์นะคะ ส่วนเพื่อนๆที่บอกว่า แล้วถ้าสนใจเป็นซื้อสดได้ไหมได้ค่ะนะคะ ซื้อสดได้นะคะ เทิร์นรถก็ได้ด้วยนะคะ ออกรถจบเพียง 999 บาทนะคะ เท่านั้นเอง บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ คันนี้เป็น Honda HRV 1.8 RS นะคะ ได้รถปี 2019 สีแดงสวยๆ ตัวท็อปสุดเลยนะคะ มาพร้อมกับกันชนนะคะ สวยๆ แบบนี้มาให้ กระจังหน้า H Chromium นะคะ ไฟหน้านะคะเป็น Full LED Daylight ให้ครบชุดค่ะ เครื่องยนต์ 1.8 เบนซิน iVTEC นะคะ และคันนี้ค่ะคือล้อสวยๆ เลยนะ ดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ของตัว RS เลยค่ะ และยางนะคะได้ยางแบบปีใหม่เลยนะคะ อย่าง Yokohama Blue Earth ค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยว LED ปลายกระจกค่ะ และนี่คือกล้องนะคะที่เป็นกล้อง Lane Watch มาให้ด้วยนะคะ มือจับคู่หน้าโครเมียม มือจับคู่หลังนะคะ เป็นสไตล์ของ HRV นะคะ นี่ให้ดูกันนะคะสำหรับตัว RS นะคะเขาก็จะได้ไฟท้ายที่เป็นไฟ LED นะคะ กล้องหลังเซ็นเซอร์หลังมีมาให้ครบค่ะสำหรับภายในนะคะ โซนของห้องเก็บของห้องสัมภาระนะคะเพื่อนๆจะได้พื้นที่ที่กว้างกำลังดีเพื่อนกล่าวโอ้โหแอร์นะคะแอร์เย็นฉ่ำมาถึงด้านหลังเลยค่ะ นี่เลยนะจ๊ะพื้นที่กว้างๆเบาะพับราบได้ เพิ่มพื้นที่ห้องสัมภาระได้นะคะ ภายในรถคือโปร่งโล่งสบายสุดๆเลยค่ะ นี่คือรถที่เป็นสีเดิมโรงงาน เม็ดอาร์คเดิมตะเข็บเดิมแบบนี้มาให้นะคะน็อตเดิมทุกจุดนะคะซันรูฟด้านบนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเป็นผู้โดยสารกันเลยดีกว่าค่ะ ผู้โดยสารขาเชิญขึ้นรถค่ะ นี่นะคะสำหรับภายในเริ่มจากแผงประตูนะคะดำแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเบาะนะคะที่เป็นเบาะสี red wine สวยๆเลย ที่พักแขนเล็กๆมีมาให้ที่วางแก้วนะคะ และคันนี้นะคะตัวท็อปก็จะแบบเดินลายเส้นโครเมียมให้ด้วยนะคะซันรูฟสวยๆยาวมาถึงด้านหลังเพื่อนๆสามารถ enjoy นะคะท้องฟ้ากันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับที่นั่งของคนขับค่ะ คนขับนะคะเพื่อนๆจะได้ชุดเบาะที่เป็นเบาะตัวท็อปแบบ ตัว RS แบบนี้นะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง มีแอร์แบ็กด้านข้างมาให้ด้วยนะคะ นี่คือผิวของเบาะที่เป็นเบาะสี red wine สวยมากๆนะคะมาดูกันนะคะสำหรับคันนี้ที่บอกไปเบื้องต้นว่าน้องเป็นรถปี 2019 นี่ค่ะ ไมล์วิ่งไป 32,270 โลนะคะ ถือว่าวิ่งไปน้อยเลยทีเดียวนะคะพวงมาลัย multifunction Paddle Shift Cruise Control นะคะ ตรงนี้มาให้รับสายวางสายนะคะ ก็มีให้ครบพร้อมใช้งานกระจกปรับพับไฟฟ้าแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ คันนี้คอนโซลนะคะจะตกแต่งเป็นดำแดงแบบนี้สี red wine ด้วยนะคะ จอตรงกลาง touch screen ได้นี่ค่ะ เข้าได้เชื่อมต่อนะคะในโหมดของ AM FM USB นะคะ Bluetooth Phone Link HDMI ได้หมดเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกล้องหลังกันค่ะ กล้องมองหลัง reverse camera นะคะ คมชัดแบบนี้มาพร้อมกับเลนส์นำสายตา แอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลแบบนี้มาให้ปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิได้เลยนะคะ เบรกมือเบรกโฮอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ นี่กระจกตัดแสงรบกวนแบบออโต้มาให้ม่านกันโซน กระจกส่องสว่างให้ทุกอย่างนะคะ พร้อมแล้วนะคะสำหรับซันรูฟด้านบนเพื่อนๆคะเปิดนะคะ รับลมได้รับแดดได้เลยนะคะ และนี่คือ HRV 1.8 RS นะคะ รถปี 2019 วิ่งน้อย 30,000 โล วันนี้เอาไปที่ 659,000 บาทเท่านั้นนะคะ ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 12,000 ค่ะ อยากได้คันนี้ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปมาได้เลยนะคะ ช่วยดูแลให้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ